สวัสดีค่ะ <coughs> เปิดแล้วครับ เปิดแล้วอ่ะ เปิดแล้วอ่ะ เปิดแล้วนะ ล็อกดาวน์ครับพี่ล็อกดาวน์เปิดแล้วอ่ะพี่ พี่ลองพี่ลองไปเปิดพี่ไปพี่พี่พี่ตีหนับลองไปใหม่ได้ไหม <coughs> ลองออกไปใหม่ได้ไหมลองออกไปใหม่ได้ไหม <laughs> คิดถึงคิดถึงเออก็เลยลองทำดูลองทำดู พี่ลองออกใหม่ได้ไหมพี่ตีหนับลองออกใหม่ได้ออกลองออกไปใหม่ได้ไหม ต้องรอสักพัก ใช่เพราะเพิ่งแต่เพิ่งเพิ่งมาแต่เพิ่งลองคิดถึงเพื่อนเพื่อนคิดถึงพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะพี่เจ๊ฟ้าทักทายค่ะ เจ๊ฟ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊ฟ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ๊ฟ้า สวัสดีปีใหม่นะคะ เจ๊ฟ้าค่ะคิดถึงทุกคนเลยค่ะ ลองลองลองเข้ามาคิดถึงสวัสดีปีใหม่ลองทำดูกับเจ๊ฟ้าค่ะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะเลยกะว่าขึ้นมาขึ้นมาดูนี่หน่อยกรุบกริบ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  สวัสดีค่ะแวะมาชมหนัง มาเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะเจ๊ฟ้าค่ะได้ค่ะ ลูกกระโจมก <laughs> ไกลเอ่ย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 ไกลไกลไกลเอ่ย เดี๋ยวไปจ้อง ไว้ทุกบ้านจ้าสวัสดีทุกบ้านจ้าป้าเกศสวัสดีค่ะป้าเกศสวัสดีค่ะอัพความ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  <laughs> ป้าเกศหนูไม่ได้เป๊ปูเป้ไม่ได้บอกใครปูเป้ลองปูเป้ลองลองขึ้นดูป้าเกศ ปูเป้ลองขึ้นดูป้าเกศลองขึ้นดูว่า มันเป็นยังไง ป้าป้าเกศเข้ามาป้าเกศเห็นอะไรหรือเปล่า ป้าเกศเข้ามาเห็นอะไรหรือเปล่ากับป้าเกศขา เป้ลองทำดูอะป้าเกศลองทำดูไม่ได้บอกกล่าวใครเลยอะไรอย่างเงี้ยลองแบบว่าคิดถึงมาสวัสดีเมามอยต่อยอ๋อยโอ้ยพัทยาพัทยาพัทยาป้าเกศขา พัทยาล็อกดาวน์ค่ะป้าเกศขา ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ตีนามขอบคุณมากมากเลยเข้ามาแล้วอย่าลืม love love ให้ปูเป้ด้วยนะครับ love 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 ให้กำลังใจกัน love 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 คุยสนุกสนานสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้มุ่งมา่ ปรารถนา ทุกประการ คิดเอิญขอให้ได้เอิญ คิดทองขอให้ได้ทองนะคะพี่ตีนับก็เช่นกันนะขอให้ร่ำรวยเอ็มทองเด้อป้าเกตป้าเกตยังอยู่ไหมป้าเกตป้าเกตก็ขอให้ช่องปังๆนะป้าเกตนะ ขอให้ป้าเกตสุขสมหวังทุกประการเด้อ เอาเจ๊สรรหาไปไหนล่ะเจ๊สรรหาเจ๊สรรหาปลาไปไปไหนแล้วล่ะเจ๊สรรหา กาแฟค่ะกาแฟ <laughs> ไม่ได้บอกใครอ๋อขอบคุณสามล้านดวงใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ ไม่มีอะไรหรอกก็บอกมามา ขึ้นมาอ่าคุยกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กคลิกกุ๊กคลิกมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง คิดถึง เพิ่งตื่นนอนตื่นนอนแล้วก็กินกาแฟหนึ่งแก้ว กาแฟ กาแฟ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาหาปูเป้เด้อไม่ได้บอกกล่าวใครเลยก็แบบว่า ไม่ได้บอกกล่าวทักทายบอกว่าเออวันนี้ปูเป้จะขึ้นนะไม่มีนะคะคือว่า อยากจะลองดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย love แล้วจับนะปู love love แล้วจ้าปูเป้ขอบคุณป้าเกตป้าเกตป้าเกตเข้ามาป้าเกตเจออะไรบ้างหรือเปล่าป้าเกตจ๋า ป้าเกตเข้ามาป้าเกตเจออะไรบ้างไหมป้าเกตป้าเกตคนสวยเดี๋ยวแป๊บนึง เจอจ้าเจอเจอกุ๊ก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  <laughs> เจอกุ๊ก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  <laughs> ปูเป้เพิ่งตื่นนอนป้าเกดล้างหน้า <coughs> ล้างหน้าเสร็จก็เนี่ยอยากจะว่าคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงทุกคนเลย รถติดเหรอป้าเกตโอ้ตาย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 แล้วโอ้ยรถติดใช่ไหม ขอบคุณหลายๆเด้อเรื่องก็มันถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ติดอย่างเงี้ยป้าเกตจ๋า <coughs> นี่ก็หนีออกหนีเข้าเข้าออกออกจ้าขอบคุณหลายๆป้าเกตเนาะรถติดก็กลับรถดีๆนะป้าเกตนะป้าเกตก็กลับรถดีๆเด้อต้นน้ำสวัสดีครับพี่ตาปู สวัสดีน้องบ่าวต้นน้ำกับผมสวัสดีปีใหม่นะ ขอบคุณขอบคุณป้าเกตมากๆเลยอ่าปีใหม่ก็ให้น้องต้นน้ำมีสุขภาพแข็งแรงนะครับนะ ทุกคนที่เข้ามาหาปูเป้วันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกคนเลยนะครับ อ่าป้าเกตว่าต้นน้ำต้นน้ำสวัสดี ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับทุกช่องเลยที่เข้ามาตอนนี้ขอให้ทุกคน พี่ประสิทธิ์สวัสดีครับเลิฟสามจ้าสวัสดีปีใหม่ครับพี่ประสิทธิ์ สาธุครับขอให้ช่อง ขอให้ทุกคนทำช่อง ป่านบ้านพี่ยูไวๆนะครับขอให้ทุกคนป่านเอ่อกดบ้านพี่ยูไวๆขอให้ทุกคนตั้งใจทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยท้อท้อได้แต่อย่าถอยนะกินข้าวยังกับพี่ตาปูยังไม่กินเลยพี่ตาปูขึ้นมากับกาแฟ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  พี่ประสิทธิ์ว่าสวัสดีทุกบ้านครับผมป้าเกตว่าประสิทธิ์ประสิทธิ์สวัสดีค่ะ พี่ตาปูป่านแล้วเหรอครับพี่ตา พี่ตาพี่พี่ตาป่านแล้วเหรอครับ ไทยบ้านสวัสดีครับคุณตาปูสวัสดีครับคุณไทยคุณไทยบ้านวันนี้มาทักทายสวัสดีปีใหม่พี่ประสิทธิ์ก็บอกว่าป้าเกตป้าเกตพลังบวกตะนามไม่ได้ตะนามตะนาม <coughs> ตะนามไม่ได้ผีปูปี ปีตาปูหงตะนามแบบ ตะนามแดงได้ไม่เข้าใจ พี่ผ่านพี่พี่ผ่านบ้านพี่อยู่ตั้งนานแล้วต้นน้ำเวลาต้นน้ำมาดูพี่เป๊ะพี่พี่ตาปูน่ะเวลาต้นน้ำก็มาดูคลิปพี่ตาปูอ่ะต้นน้ำได้ดูดูได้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 ซื้อยาบ้านพี่ตาปูหรือเปล่า เวลาต้นน้ำมาดูเอ่อเวลาเวลาต้นน้ำเวลาต้นน้ำมาแลบ้านบ้านปีตาปูเวลาต้นน้ำเวลาเวลาปีตาปูลงคลิปมันต้นน้ำได้แลได้ได้ได้แลยาบ้านปีตาปูมาได้เสือยาบ้านปีตาปูมาต้นน้ำ ต้นน้ำได้ซื้อยาบ้านปีตาปูมาอะเวลาเอ่อต้นน้ำมาแลมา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 ตอบคอมเมนต์บ้านปีตาปู ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ตอนนี้พัทยาก็เงียบเห่านะ พัทยาเงียบ เพราะว่าเขาล็อกดาวน์หมดเลย ได้ซื้อแล้วครับใช่ก็ปีตาปูป้าแล้วปีปีตาปูป้าแล้วนั่นต้นน้ำนะ ปีตาปูป้าแล้วน้องเออน้องบ่าวเออ เถียงนาสติสวัสดีครับคุณตาปูสวัสดีทุกท่านวันเสาร์สดใสสวัสดีเถียงนานะคะคุณเถียงนาขอให้มีความสุขความเจริญปีใหม่เด้อ อ๋อพี่แชทชวนชื่นพี่แชทชวนชื่นก็อาจจะไม่มามั้งครับน้องสวัสดีทุกคนคุณต้นน้ำ พี่แชทชวนชื่นอาจจะเข้าดาวอยู่นะน้องต้นน้ำอาจจะอาจพี่แชทชวนชวนชื่นก็อาจจะ เข้าดาว ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าสวัสดีปีใหม่กับทุกคนเลยนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยผมม ผมมสองเองครับพี่ไทยบ้าน อ่าน้องไทยเอ่อน้องไทยบ้านจ๋าน้องต้นน้ำมาอยู่มสองนะครับ น้องก็อยู่มสองก็อยู่มสองกำลังขึ้นมสาม ครับผมครับผมวันนี้ตาปู Channel มาทักทายทุกคนเฉยๆมาทักทายสวัสดีปีใหม่กัน นะครับมาทักทายสวัสดีปีใหม่ไม่มีอะไรหรอกครับคิดถึงทุกคน ก็เลยก็เลยบอกว่าโอ๊ยลองขึ้นสักนิดนึงอะไรเงี้ยสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย สักชั่วโมงหนึ่ง คนเขามาเที่ยวกันเนาะ เขามาเที่ยวกัน มาเที่ยวกันแล้วก็ มันมี มัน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  เกตว่าเถียงนาเถียงนาเถียงนาสวัสดีจ้าป้าเกตทานข้าวยังจ้าป้าเกต ป้าเกตว่าลิงจักจักรักจริงๆลิงจักจัก ป้าเกตเนี่ยบุฟเป้นุ่งป้าสโรงนะป้าเกตนะป้าสโรงนะแบบว่าแบบบายบาย ขอให้คุณตาปูร่ำรวย ร่ำรวยด้วยครับเด้อขอบคุณมากครับเช่นกันนะคุณไทยบ้านสุขสมหวังเช่นกันนะคะ นั่งฟังเพลงอยู่จากปูเป้ว้ายขอบคุณกับป้าเกตคนสวยป้าเกตคนงามจับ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 งวงวดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะป้าเกตนะฝนตกครับฝนตกนะว่าฝนตกครับพี่ปูเป้ ป้าเกตดูแลรักษาสุขภาพด้วยเด้อ ไปไหนก็ใส่ Messenger นะป้าเกตนะใส่ Messenger นะป้าเกต ไม่ออกไปไหนดีที่สุดนะป้านะ ตีหนับว่าตีหนับ ดีครับบ้าน ไทยบ้านดีครับจาก ครับต้นน้ำดีครับพี่ตีหนับก็บอกว่า ดีครับรอบวง ของพี่กมลนะครับพี่พี่ตีหนับ ก็คือของพี่กมลนะคะกมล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 เกษตรไทยบ้านนะครับ พี่กมลน่ะพี่กมลเป็นไงบ้างพี่กมล พี่จินับพี่กมลเป็นไงเป็นไงบ้างอ่ะพี่เอ่อพี่กมลโอเคยังอ่ะ อ่ะพี่สาวกมลโอเคหรือยังจ๊ะ สวัสดีทุกบ้านเลยครับ ขอให้ขอให้ผ่านไวๆด้วยครับคุณตาปู <laughs> อ่าไทยบ้านไทยไทยบ้านหมายถึงว่าผ่านอะไรเพิ่งจบขายยาครับขอบคุณมากครับพี่ตินับขอบพี่ขอบคุณมากพี่กมลขอบคุณอีกครั้งค่ะ อ่าไทยบ้านหมายถึงว่าอะไรไอ้ผ่านอะไรไอ้ผ่านไวๆหมายถึงอะไรครับ อ่ะคุณไทยบ้านคุณไทยบ้านขาบอกปูเป้หน่อยค่ะไอ้ผ่านอะไรคะ <laughs> ไอ้ผ่านอะไรคะ ตาบ้านบ้านบ้านปีตาบ้านพี่ยูเนี่ยคือว่าปูเป้ปูเป้ผ่านแล้วค่ะปูเป้ได้พินแล้ว ได้พินได้พินจากบ้านพี่ยูเรียบร้อยแล้วจ้า สวัสดีครับผมเอียเอียนับไปบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel สวัสดีครับผมเอียนับโอ้ย โอ้ยโอ้มีหลายบ้าน ฝนตกหรือเสียงพัดลมไม่หลังบ้านนี่ เปิดแล้วนี่ ไม่ใช่เสียงพัดลมไม่ใช่ฝนตกคือเปิดประตูไงพอเปิดประตูปุ๊บมันจะได้ยินเสียงรถถ้าปิดประตูมันโอเค เป้อยู่ชั้นสิบไงปลากินปลาแอลสวัสดีค่ะพี่ตาปูสวัสดีครับสวัสดีที่เข้ามารับชมช่องตาปู Channel พัทยาล็อกดาวน์แบบ พัทยาล็อกแบบไหนครับพัทยาคือว่าล็อก เขตพื้นที่บางละมุงอ่ะ เขตพื้นที่บางละมุงอ่ะ สวัสดีปีใหม่ครับปลากินปลาแอล สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้านะครับปลากินปลาแอลสวัสดีเจ้า ครบแกงไตปลาหมด แกงไตปลาหมดยังเนาะบ่แม่นแกงไตปลาเจ้าบ่แม่นแกงไตปลาน้ำน้ำยาหนมจีนเจ้าตีนับว่าแบบไหน ก็คือว่าล็อกปิดสถานบริการทุกอย่างโรงโรงโรงแรมร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเซเว่นเปิด ถ้างั้นผมดีใจด้วยนะครับคุณตาปูยอดยอดสุดยอดเลยขอบคุณครับ ไทยบ้านเข้ามาเจออะไรบ้านปูเป้หรือเปล่าไทยบ้าน <coughs> ไปบ้านเข้ามาหาพี่ปูเป้เอ่อปูเป้มีเจอเจออะไรบ้างเปล่าคะเจอ เจอยาสระยาสระผมแชมพู เจอ แบบกราวที่แล้วหรือเปล่าใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว เนี่ย ดูข่าวไปด้วยอะไรเงี้ยสวัสดีครับผมปะสวัสดีครับผมปากินปลาแซบ จากน้องแต่บ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นะครับ <laughs> สวัสดีครับน้องทีนสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับน้องทีนจ๋าสวัสดีจ้า ดูพี่เป้สิพี่เป้ดิพี่เป้นุ่งกระโจมบกเนี่ย ปากินไปอ่ะก็บอกว่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยครับ สวัสดีน้องทีนสวัสดีปีใหม่เด้อขอให้ร่ำขอให้รวยทุกบ้านเลยนะครับเด้อขอให้ผ่าน เจอหนัง หนังด้วยหรือเปล่าครับตีหนับตีหนับเจอไหมไอ้ตีหนับว่าเจอไหมหัวเราะหน่อยครับน้องทีนเจออะไรบ้านบ้านพี่เป้หรือเปล่าเข้ามา <laughs> น้องทีนน้องทีนเจออะไรบ้านพี่เป้หรือเปล่าเข้ามา <laughs> สวัสดีครับ หัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อยปากินไปแอบว่าสวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็เข้ามาแล้วอย่าลืมอย่าลืม love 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 ไอ้ด้วยนะครับ love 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 มาขับเกิบก็ทำมาแล้วผู้หญิงแล้วแต่ละผู้ชายแล้วมาแล้วเขาวัด น้องทินก็บอกว่า ไออีโมจิมาสามดวง ไม่ได้บอกใครเลยนะเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ก็คือว่าอยากสวัสดีปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย น้องทินชื่ออะไรบ้านบ้านพี่เป้หรือเปล่า น้องทินชาน้องทินสุดหล่อน้องทินของพี่ น้องทินชาน้องทินเชื่ออะไรบ้านพี่เป้บ้างไหม บ้านพี่เพ มีรถบรรทุก ไทยบ้านผมขอตัวนะครับคุณตาปูไปหาปูนาก่อนว้ายชอบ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  มาแล้วตาปูตาปู Channel ชอบมากเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วตาปู Channel ชอบมากเลยขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามาให้กำลังใจพี่ตาปู Channel ขอบคุณขอบขอบคุณห้าล้านดวงใจที่อยู่กับตาปู Channel ตอนนี้มีหนังฝรั่งเริ่มเดินทางไทยเข้าแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่ตีนาบ ตีหนับตีหนับตีหนับ ปีใหม่นี้นะเก็บปีฉลูปีงัวเนาะปีงัวก็อะไรอ่ะ ปีงัวปีนี้วัวจะขายดีใครใครที่เลี้ยงวัวปีนี้ <laughs> ใครที่เลี้ยงวัวปีนี้จะขายดีทุกคนเลยนะ เที่ยงนี้กินอะไรดีครับอ๋อ พี่เป้ค่ะว่าขนมจีนน้ำยาเมื่อวานที่ทำใช่ไหมยังไม่ได้ทำคลิปกินขนมจีนน้ำยาพี่เป้จะทำขนมคลิปเออ <laughs> จะทำคลิปกินขนมจีนน้ำยาใต้ เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าเมื่อวานพี่ทำขนมจีนน้ำยาปักใต้ใช่ไหมน้องทีนก็ เอ่อสีนับสวัสดีครับจากปากินปลาแอล ก็ยังไม่ได้ทำคลิปเนาะ ก็กะว่าจะทำคลิปกินเอ่อจะทำคลิปกินขนมจีนน้ำยาปักใต้ เมื่อวานทำขนมจีนน้ำยาปักใต้น้องทีนอร่อยมากอร่อยเวอร์อะดูปากดูปากอร่อยเวอร์ <laughs> อร่อยเวอร์ขณะอยากกินขนมจีบ แบ่งผมกินด้วยขนมจีบขนมจีบไม่มีขนมจีบเราต้องมาจีบกันสองคนมีแต่ขนมจีน ป้าเกตบอกว่าเทนเทนเทนป้าเกตสีวัดทินทินทินสวัสดีกราบเป็นป้าเกตสวัสดีทินทินทินฮัลโหลทินป้าเกตว่าฮัลโหลทิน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  เดี๋ยววิ่งอีกเดี๋ยววิ่งอีกวิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่ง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 